ต้องเรียนใช่ไหม ลาออกเลยเชื่อพี่ เราเล่นนะเราเล่นอย่าทำตามเดี๋ยวแม่จะมาตีเอา โอเค ครับผมก็ผ่านไปสองเพลงแล้วนะฮะ
อยากเห็นพี่ไบร์ทเต้นไม
อยากจะบอกอีกทีนะครับผมสำหรับใครที่ ใช้จ่ายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับผม มีอะไรนะเขาเรียกสลิปนะครับผมห้าร้อยบาทนะฮะ
ใบเสร็จใบเสร็จ
ออกใบเสร็จถูกใบเสร็จ อ่ะถูกแล้วห้าร้อยบาทนะครับผมสามารถแลกของสัมมนาคุณได้เลยอ่า ห้าร้อยแล้วยังได้ของฟรีนะครับไม่มีที่ไหนในโลกนะครับ
อยากเห็นพี่ไบร์ทเต้นไมเคิลแจ็คสันจัง
เป๊ะเวอร์ไหมฮะ เต้นไมเคิลแจ็คสัน ว้าย อย่าดูเลยเดี๋ยวจะ
อยากดูอ่ะ
เดี๋ยวจะเป็นลำครก โอเคครับสำหรับเพลงสุดท้ายนะฮะ
เอา
เลือกมาเพื่อทุกคนเลยนะ ปกติจะเป็นซิงเกิลของไบร์ทใช่ไหมวันนี้ไม่
อย่าเพิ่ง say no
เอานะครับเป็นพิเศษ พิเศษไหม
ไม่เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นอ่ะพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อยากฟังเพลงของพี่ไบร์ทอ่ะ
เพลงนี้เลยฮะ เชื่อฉันครับ